คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าบางห้องเนี่ยเปิดประตูไปแล้วเนี่ยมันดูอึดอัดมันดูกว้างมันดูโล่งความรู้สึกตรงนี้เกิดจากอะไรจริงๆแล้วมันคือระยะที่คนเรารู้สึกเข้าไปแล้วเนี่ยมันสัมผัสได้ผมให้คำแนะนำอย่างนี้นะครับถ้าคุณอยากจะถามว่าระยะหลังบานประตูเนี่ยควรจะต้องมีระยะเท่าไหร่เพราะบานประตูเรามันคือบานสวิงใช่ไหมครับนี่มันจะเป็นอย่างนี้ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเพราะฉะนั้นความกว้างของบานประตูของคุณสมมติบานของคุณกว้าง80เซน บานคุณกว้าง80เซนระยะควรจะต้องมีอย่างน้อย90เผื่อไว้10เซนครับอันนี้เป็นมาตรฐานนะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้มากกว่านี้ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าคุณจำเป็นแล้วคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องกั้นผนังนะฮะอย่างน้อยนะให้เผื่อมากกว่าบานประตู10เซนอันนี้ใช้ได้ผลนะครับแต่ถ้าถามว่า circulation ที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าควรจะต้องเท่าไหร่สำหรับภายในบ้านจำคลิปหนึ่งได้ไหมครับที่ผมเคยบอกว่าการทางสัญจรภายในบ้านเนี่ยอย่างน้อยๆคือ90เซนเพราะฉะนั้นมันก็จะไปตรงกับบานประตูเมื่อสักครู่นี้ก็คือบาน80บวกไปอีก10เซนก็กลายเป็น90จริงไหมฮะและนี่แหละครับคือสัดส่วนความกว้างหลังบานประตูถ้าเกิดคุณต้องการให้เปิดประตูทุกครั้งแล้วรู้สึกโล่งแล้วไม่อึดอัดครับ